นี่ครับก็มาเกี่ยวปอเทืองครับวันนี้ ตรงนี้ก็เป็นปอเทืองประมาณเจ็ดแปดไร่นี่แหละครับ ประมาณนี้แหละครับ มีเกี่ยววันละแค่นี้ก็โอเคครับ พอมีงานทำครับ ไม่ต้องมีเยอะหรอกครับ มีเยอะก็เหนื่อยครับ เมื่อวันนั้นเกี่ยวสามสิบไร่ก็เหนื่อย วันนั้นผมขับคนเดียวด้วย ไม่มีคนช่วย วันนี้มีคนขับแล้วก็สบายนะครับ ปอเทืองนี่ก็ แถวนี้ไม่ค่อยอ่าแปลงที่เกี่ยวอยู่นี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยหนานะครับ นู่นนู่น ข้างบนขึ้นไปนู่นนะครับ จะหนาครับ สูงด้วยครับ ถ้าเกี่ยวคนขับเกี่ยวไม่ค่อยเป็นก็มันก็จะค้างปากครับอ่าค้างข้างๆปากครับ ถ้าเกี่ยวต่ำเกินไปมันก็จะค้างข้างๆปากครับ วันนี้อยู่ตำบลหนองระฆังนะครับ เนี่ย อยู่บ้านทิศลานะครับตำบลหนองระฆัง อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นปอเทืองนะครับ เนี่ย ก็วันนี้มีงานสิบกว่าไร่ครับก็มีอีกที่หนึ่งก็ ประมาณห้าหกไร่ครับ ก็พอได้เกี่ยวครับ ผมว่ามันโอเคกับเกี่ยวข้าวนาปังอยู่นะครับเกี่ยวข้าวนาปัง จะเกี่ยวยากมากครับ อันนี้ก็ดูข้าวนะครับ นี่คือข้าวที่มันเกิดนะครับรถเกี่ยว ไม่รู้ใครมาเกี่ยวไว้ครับแถวนี้ครับ ร่วงเยอะมากเลยครับ นี่ ทีกว่าหวานได้อีกแล้วครับเนี่ยเนี่ยเขียวหมด ทั้งพื้นเลยครับ ยอมเลยครับถ้าร่วงขนาดนี้เนี่ยยอมเลยครับ นี่ครับ เขียวทั้งผืนเลยครับนี่ถ้ามีน้ำแช่ ทั้งหมดเนี่ยผมว่า ไม่ต้องหวานนะครับสูบน้ำใส่เลยครับ ดูครับ โหดมากเลยครับถ้าร่วงขนาดนี้ครับ ดูรถ กันต่อครับเดี๋ยวปอเทืองกันครับ โซเฟอร์เรา สงสัยรถวิ่งช้าครับสงสัยอยากให้วิ่งเร็วๆกว่านี้ครับ <laughs> ดันจนสุดแล้วครับคอนโทรลครับได้แค่นี้แหละครับ แต่เกี่ยวข้าวมันเกี่ยวไม่ได้เร็วอย่างนี้ครับ ก็ใกล้เสร็จแล้วครับแปลงหนึ่งครับ มีอย่างเดียวที่ต้องกังวลก็คือมันจะติดตู้ครับมันจะติดอยู่ในราวตู้นวดนะครับ ติดรวมๆกันก็เอาออกยากครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ